สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ นักเรียนคะชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูจำได้ว่าครูให้นักเรียนจดเพลงกอไผ่ลงในสมุดนาฏศิลป์ใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาฝึกร้องแล้วก็ แสดงท่าทางประกอบกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ เป็นหน่วยนาฏศิลป์พื้นฐานนะคะ เป็นการแสดงการเคลื่อนไหวที่สะท้อนอารมณ์ของตนเองอย่างอิสระนะคะ แสดงท่าทางประกอบจังหวะอย่างสร้างสรรค์นะคะ นักเรียนมาดูเนื้อเพลงกอไผ่เรามาอ่านก่อนนะคะ อ่านพร้อมกันก่อนนะคะ อ่านพร้อมคุณครูเลย กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง แล้วก็ซ้ำอีกครั้งนะคะ ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสง แดดร่มลมเย็น อีกครั้งนะคะ กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น นะคะ นักเรียนฝึกอ่านให้ได้ก่อนนะคะ ฝึกอ่านให้ได้ก่อน แล้วนักเรียนก็มาฝึกร้อง เดี๋ยวครูมีคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ มีท่าทางประกอบด้วย แต่ว่าเบื้องต้นให้นักเรียนร้องเพลงให้ได้ก่อนนะคะลูก เอาเรามาดูนะคะ เพลงกอไผ่นะคะ ร้องยังไง มีท่าทางประกอบด้วยนะคะนักเรียน แต่เราลองดูก่อนเนื้อเพลงเขาร้องยังไงนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
เดี๋ยวเรามาร้องพร้อมกันนะคะ เรามาร้องพร้อมกันกับYouTube เลยนะคะ สักครู่นะคะนักเรียน เนื้อเพลงไม่ยากนะคะนักเรียน2บรรทัดเองนะคะคำก็ไม่ยากนักเรียนอ่านออกแน่นอนนะคะ นักเรียนลองดูเขามีภาษาท่านะคะประกอบเพลง เริ่มนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
ซ้ำนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
นักเรียนดูนะคะสิ่งที่สังเกตได้นะคะในเพลงนี้เพลงกอไผ่เราจะมีภาษาท่าอะไรบ้าง นะคะท่ารัก นะคะฉันรักรักกอไผ่จังก็จะมีท่ารักจีบที่หน้าอกนะคะ ฉันรักรักกอไผ่จังอะไรอีกคะลมพัดถ้าลมพัดก็จะโบกมือขึ้นเหนือศีรษะนะคะ นี่คือท่าบังลมบังแดดนะคะบังแดดแล้วก็แดดร่มลมเย็นก็คือกอไผ่นะคะพอมันโดนลมมันก็จะดังวิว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 เหมือนดังเสียงเพลงนะคะแล้วก็นอกจากจะมีเสียงดังไพเราะแล้วยังช่วยบังแดดบังแสงลมด้วยนะคะ ครูให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนักเรียนฝึกร้องตามไปด้วยนะคะลูก ฝึกร้องตามไปด้วยถ้านักเรียนร้องได้แล้วนักเรียนก็ฝึกทำท่าทางประกอบนะคะ ดูนะคะ จีบความ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
อีกครั้งนะคะ
กอเอ๋ยกอไผ่ โดนลมไหวร้องเพลงน่าฟัง ฉันรักรักกอไผ่จัง ฉันรักรักกอไผ่จังช่วยกันบังแสงแดดร่มลมเย็น
ภาษาท่าอีกท่าหนึ่งนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะท่าฟัง นะคะร้องเพลงน่าฟังจะเอามือนะคะเอียงศีรษะแล้วก็เอามือแนบที่หูนะคะที่ใบหูเป็นท่าฟังนะคะ ทีนี้นักเรียนดูคุณครูให้นักเรียนทำอะไร นะคะ นักเรียนฝึกร้องเพลงกอไผ่ให้ถูกต้องนะ นักเรียนเปิดฟังได้หลายๆรอบเลยลูกที่คุณครูลงในคลิปนะคะ นักเรียนฝึกร้องเพลงกอไผ่ให้ถูกต้อง แล้วก็ แสดงท่าทางประกอบเพลงอัดคลิปส่งคุณครู แต่คุณครูอนุโลมให้อย่างนี้นะคะ ถ้านักเรียนยังทำท่าไม่ได้ ยังจำไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ส่งคลิปร้องเพลงอย่างเดียวก่อนก็ได้นะคะ คุณครูมีคะแนนการร้อง 5 คะแนนนะคะ แต่หากนักเรียนสามารถร้องได้ แล้วก็ปฏิบัติท่าทางได้ นักเรียนอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ ก็คือร้องประกอบท่าทาง คุณครูก็จะให้เป็น 15 คะแนน แสดงว่าคะแนนร้องเพลง 5 คะแนน คะแนนท่าทางประกอบเพลงอีก 10 คะแนน เป็น 15 คะแนนนะคะ ซึ่งระยะเวลาครูให้อย่างนี้แล้วกันนะคะ คลิปร้องเพลงครูให้จนถึงวันศุกร์นะคะลูก ให้จนถึงวันศุกร์นี้ร้องเพลงอัดมาส่งในไลน์ส่วนตัวครูหญิงนะคะลูก แล้วก็ปฏิบัติท่าทางด้วยร้องเพลงด้วย ครูให้จนถึงวันพุธหน้าก่อนถึงชั่วโมง นะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไร ผู้ปกครองไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ หรือไม่ก็จะโทรมาไลน์ส่วนตัว ถามคุณครูคุณครูคะ ถ้าอย่างนี้ถูกไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ ได้เลยนะคะ ทักไลน์ส่วนตัวครูหญิงมาได้เลยนะคะลูก ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขนะคะ ค่ะ เจอกันชั่วโมงหน้าวันพุธหน้า สวัสดีค่ะ